โอ้ยเบิ่งสภาพไก่
เบิ่งท่านผู้ชม
กินตัวกับกินเพื่อนที่มัน
เบิ่งสภาพไก่ท่านผู้ชมมันใหม่เนาะ กับสวัสดีท่านผู้ชมมาพบกับเฮาผู้เอาวันหน้าอีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้เฮาจะพาท่านผู้ชมมากินอ่าไก่อบเฟืองเนาะท่านผู้ชม เฮาจะพามาเบิ่งว่าเฮา
เปิดออกมาหัวหัวขวมเลยเอาค่อยๆเลย
ไปพบเพื่อนกันกันเลยพี่
พูดเครื่องให้ไม่สวย
โอ้ย
นี่เอาตัวนี้ใส่ได้ลายนี่
จูดจูดจูดแต่ละหน่อยนะเว้ย
จะเป็นพลอยใจลาย
บ่เอานะพอยอ่ะเขาจูดเท่าหน่อยโอ้ยหน่อยเราหัวคอยใส่
ไล่นะฮะนะเออบ่ได้แต่มันฮะ ยังใส่นะ
เอาหน่อยพี่ โอ้นาทีอันนาทีเปิดคลิปตอนผมเพื่อ
เออน่ะ
กูมักเลยไอ้จูดเนี่ย
ใช้จูเนาะ
ผมว่าแล้วยังก็ฟินจะเอาอยู่
กินกันบ่ได้มั้ง
กินได้เห็นตัวอยู่
เฮาบ่ได้ถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งตอนเฮาขัวเนาะ นี่ก็คือไก่อบเฟืองของเขา นี่ก็คือทีมงานนะท่านผู้ชม เบิ่งทีมงานเฮา สามสี่คนนี่แหละเมื่อตอนนี้แหละทีมงานเฮา ไก่ตัวโตแค้นนี่ท่านผู้ชมเนาะ
ไก่รักแม่มาก <laughs> รักไก่แม่มากดิ
เฮาเฮารักเอาไก่แม่มากแล้วท่านผู้ชม
โอ้คักคักว่ะ
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน เดี๋ยววะ
ตอนนี้ตอนนี้เรา
นี่ไอ้โซ่ไอ้โซ่ใส่จำน้ำเดี๋ยว
จะถาไก่สุกเนาะ
มาสี่คนเลย โอ้ต้องจะเผาเหือนก็แต่ว่า
นี่ก็คือบัววันหน้าเนาะเหมือนเนาะ
บรรยากาศก็จะค่ำๆเนาะท่านผู้ชมว่าเฮาเฮ็ดยามค่ำเฮาบ่ได้เฮ็ดยามอ่าบ่ได้เฮ็ดยามเช้าเนาะบ่ได้ยามเพล
ส่วนคนมาบ่มา
กินยามค่ำดีท่านผู้ชม
นี่หมายกันลาวแบบ
เดี๋ยวเราจะไอเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่มันสุกเลยเนาะท่านผู้ชม ม่วนเลย
ไปไปเพื่อนบ้าน
ตอนนี้ตอนนี้ไก่เราก็สุกแล้วเนาะท่านผู้ชมนี่เราจะให้เบิ่งไก่เนาะ
โอ้ยเบิ่งสภาพไก่
เบิ่งท่านผู้ชม
กินตัวกับกินเพื่อนที่มัน
เบิ่งสภาพไก่ท่านผู้ชมมันใหม่เนาะ เป็นแต่แซ่บอยู่ท่านผู้ชม อืม
เอาติ ใส่กระขู่วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ กลับบ้านเนาะท่านผู้ชมกลับบ้านไปกินอยู่บ้านเนาะเพราะอยู่นี่มันค่ำเลย กินบ่ได้เลยแหละ
เอาเอาหูน่ะซะนะเฮีย
เบิ่งท่านผู้ชม
หูกระขู่นะ
ไปเดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปกินเนาะท่านผู้ชม
เอาโปโง่
ตอนนี้เขาก็มาหอเถื่อนนะเนาะท่านผู้ชมเนี่ยเขาจะให้เบิ่งเขาเขาตัดแดดแล้วไก่กัน อันนี้พวกเกี่ยว นี่ก็คือไก่เขาตัดแดดหมุนเอาเนาะเลยท่านผู้ชม
ของแก้มยังอยู่บ่เกี่ยวอยู่
เดี๋ยวนะเห็นบ่พอเนอะ
ไก่เท่านี้ไก่เขา ก็เท่านี้แหละ เดี๋ยวเขาจะกินได้เนาะท่านผู้ชม
กินได้บ่
กินกิน เดี๋ยวเขาจะกินได้เนาะท่านผู้ชมนี่เมืองไก่ มาเด้อท่านผู้ชมมากินน้ำกันเด้อ นี่แหละทำมาสี่ข้าวท่านผู้ชม เอาหิวเขาเนี่ยเอาจะกินกับเขาเลย อืมแซ่บอยู่ท่านผู้ชมแซ่บเพื่อนครับสุดยอด เบดี้กูด
มือกล่องกับหิวคือกันเนาะ
ตากล้องไปหิวเขาท่านผู้ชม มาเด้อท่านผู้ชมมากินน้ำกันเด้อ ไก่อบฟางกินเป็นกลุ่มเนื้อคนมันยังแซ่บ อืม
นัวดีป่ะ อืมบ่ว่าหน้าเห็ดแสบเนาะ
สุดยอดท่านผู้ชม
บ่ว่าหน้าเห็ดแสบเลย นี่นี่นัว อืม ครับเนาะ
ท่านผู้ชมไป
อืม
แสบบ่แสบบ่
แซ่บ
แสบบ่
สุดยอดแซ่บเลย
แสบบ่
สุดยอดแบบด้วย
แซ่บแซ่บเพราะว่าวันหน้าเห็ดนี่
แสบบ่
ได้กินน้ำกันเลยท่านผู้ชมเด้อ
จะได้สำเนียง
เออกินแซ่บตายท่านผู้ชมสิเบิร์ดอ่ะนี่เบิ่ง เบิร์ดอ่ะ มีแต่มีแต่คนหิวข้าวท่านผู้ชม กินเบิร์ดเลย
อืมเฮียให้มากผม
เขาก็จะสิเบิร์ดนี่ท่านผู้ชมเบิ่งเขาเบิร์ดอ่ะไอ้เบิร์ดเท่านี้ หิวแห้ง แซ่บแห้งท่านผู้ชม แล้วผู้บ่แซ่บตัวไหนลองเฮ็ดเบิ่งได้ท่านผู้ชม ถ้าอยากแซ่บต้องให้เฮาไปเฮ็ดนำ
นี่เลย
อืมท่านผู้ชมตอน
มันจะมี
แซ่บท่านผู้ชมแซ่บแซ่บสุดยอดนี่ก็เบิดแล้วเฮาก็จะขอปิดคลิปด้วยนะท่านผู้ชม ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามซอยเฮาเลยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮาเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้เบิ่งกันเนาะท่านผู้ชมบ๊ายบายไปละ